เช้าแอร์ดรอปมามอบตัวแล้วเขาบอกว่าสำนึกผิดแล้วรู้สึกผิดมาก
Mercedes-Benz The New จี แอล เอ รถยนต์ compact car รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mercedes-Benz The New จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic มาพร้อม character ที่โดดเด่น ห้องโดยสารที่กว้างขึ้น และระบบความปลอดภัยแบบเต็มพิกัดด้วยราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดถั่งเช่า เห็ดหลิงจือ และเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดถั่งเช่า เห็ดหลิงจือ และเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ กาแฟอาจารย์วิโรจน์ห้ากล่องปกติ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทรด่วนที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ทั้งหมด เจ็ด ชิ้น จากปกติ สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาท ลดกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใหม่ Baby Love Play Pants Premium นุ่มยิ่งขึ้น ขอบเอวยืดหยุ่น สองจุดห้า เท่า ซึมซับถึง สิบ ชั่วโมง จะเล่นแบบพ่อหรือแบบแม่ เล่นท่าไหนก็ไม่ห่วงเลอะ Baby Love Play Pants Premium
ถ้าเราใส่สารสกัดสมุนไพรดีๆลงไปในยาสีฟัน สารสกัดใบฝรั่งก็ดี โอ้ นี่ก็ดี นี่ยิ่งดี นี่ยิ่งดีเลย คงเรียกอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากยาสีฟัน ดีดีเฮิร์บ สุขภาพช่องปากที่ดีต้องดีดีเฮิร์บ
เคล็ดลับผิวฉ่ำวาวของเก๋
ส่วนนี่ของโบค่ะ
อุ๊ยไม่อยากหน้าวาวเป็นหนังปลาทูใช้
พรเซรั่มเบิร์ส
ครีมแตกตัวเป็นเซรั่มไฮยากลูตาบูสให้ผิวฉ่ำใสอิ่มน้ำ
ขอผิวสวยด้วยคน
พรเซรั่มเบิร์สหน้าสดก็ยังดูใส
ใหม่ Hi-Q Super Gold ยู เอช ที มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม กอส แอล ซี ฟอส สองเท่า สูตรที่พัฒนาไปอีกขั้นเพื่อวัยเรียนรู้ ใหม่ Hi-Q Super Gold ยู เอช ที
ผมสวยตลอดวันไม่ว่าจะโดนแดดหรือเจอลมแรงด้วยซันซิลสีชมพูให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น ห้า เท่า และหอมนานตลอดวัน ใหม่
Sunsilk Hair Protection Spray สะอาด หอม บำรุง
เด็กกองทานของว่างก่อนค่ะ
กินอีกแล้วเหรอ ท้องอืดอะพ่อ
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาท้องอืดเคี้ยว Air X
ในตัวทุกคนมีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราช บัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพ บัตร V First Smart ที พี เอ็น Rabbit สิริราช ทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร ธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พลังการให้อยู่ในมือคุณ สมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ สะอาดขาวสว่างสดใส หอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจ ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอบกระชับ สาม มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ พอมาเป็นนักร้องนักแสดงก็ทำงานทุกวันอาทิตย์หนึ่ง ผมทำงานเจ็ดวันเต็มเลยครับ ตอนทำงานเนี่ยอาหารการกินก็เลือกไม่ได้ เขาจัดอะไรมาเราก็กินไป แต่วันนี้ผมอายุมากขึ้น ก็เลยต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อย่างตอนนี้ผมอายุ ห้าสิบเจ็ด แล้ว ก็ยังทำงานทุกวันมีความสุขมาก ผมอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจตัวเอง รับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ และออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเหมือนผมและอีกหลายๆท่านครับ
พ่อกินถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี เพราะว่ายิ่งยงเขามีอะไรดีๆ เขาก็เอามาบอก แล้วก็เอามาฝากตลอด ตอนนี้กินมาหลายเดือนแล้ว แขกไปใครมาเยือน พ่อก็แนะนำต่อ อยากให้เขาใส่ใจตัวเองเหมือนพ่อเนี่ย
เริ่มจากซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีให้แม่ทานก่อนนะคะ พอแม่ทานไปได้สักระยะหนึ่งแม่ก็บอกว่าซื้อมาให้อีกนะจะหมดแล้ว เอ๊ะเห็นแม่พูดแบบนี้ก็เลยทานด้วย ตอนนี้นะคะ ทานทั้งแม่และลูกเลยค่ะ พอมีเทศกาลก็จะซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่และคนที่เรารักเป็นประจำเลยค่ะ ที่เลือกตัวนี้เพราะชอบค่ะ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเห็นมาพักใหญ่ๆในรายการในสื่อต่างๆ จนได้รับจากคุณยิ่งยงมาหนึ่งชุดนะครับ ก็ได้ลองกินทั้งในบ้านในรถต้องมีถั่งเช่าทุกที่ครับ และยังได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวสันต์ปี สองพันยี่สิบ ผมก็ยิ่งมั่นใจครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหนึ่งชุดหกกล่อง ราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น พิเศษสองชุด แถมกาแฟถั่งเช่าสามถุง รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า ไลน์ บี เค ยืมไลน์ง่ายกว่า
คุณผู้ชมคะจะอ่านข่าวไปก็รู้สึกสงสารแอลกอฮอล์ยังไงไม่รู้
ทำไมอะ
คือคนชอบไปโทษเหล้าอะว่าเนี่ยพอกินเหล้า
เออ